Mister Driver ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดชมวิวที่บ้านดอยช้างนะครับผม นี่นะครับ นี่ ถ้าเรายืนตรงนี้เราก็จะมองเห็นบ้านดอยช้าง ข้างล่างนี่ก็จะเป็นบ้านดอยช้างนะครับ เลย เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะมีเป็น ศาลานะครับ ให้เราได้นั่งชมวิวนะครับ นะ ก็จะมีคนเข้ามา ชมวิวกันพอสมควรเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวครับ สามวัน นักท่องเที่ยวที่ ขึ้นมาดอยช้างนี้ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่เรามาดู วิวตรงนี้นะครับ นี่จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับผม นนข้างล่างนะครับ จุดที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับผม ตรงนั้นนะ นี่ครับ ข้างล่างนี่ครับเป็นบ้านดอยช้าง นี่นะ ร้านกาแฟเยอะเลยครับ ช่วงนี้ โรงโรงโรงแรมร้านกาแฟก็เยอะนะครับ นี่นะฮะ เห็นภูเขาไหมครับ สวยสลับซับซ้อนตัดเขาฟ้าเป็นสีฟ้ามีก้อนเมฆสวยมากครับ เวลานี้ประมาณ เวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆจะบ่ายสามโมงนะครับผม ดูฝั่งนี้ นะครับ ดูมุมกว้างๆนะครับผม ดูอีกทีนะครับ สวยเลย สวยมาก ถ้าเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวบ้านดอยช้างนะครับ มาเที่ยวบนดอยช้างก็อย่าลืมขึ้นมาตรงจุดชมวิวนะครับ ขึ้นมาจากศูนย์เกษตรประมาณสักสองกิโลหรือสามกิโลประมาณนั้นนะครับ ทางขึ้นมาก็ไม่ใช่เป็นดอยอะไรมากมายนะครับ ขึ้นมาได้ สบายๆนะครับผม คนก็เอารถเก๋งรถ กระบะอะไรขึ้นมาเยอะแยะนะครับ ขึ้นได้แล้วก็ด้านล่างของ จุดชมวิวก็จะเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พุทธอุทยานนะครับผม ช่วงนี้ก็หนาวแล้วนะครับ เชียงรายอุณหภูมิประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง องศาตอนเช้านะครับ บนยอดดอยก็น่าจะประมาณ ห้าหก องศานะครับ ตอนนี้นะครับผม นี่สวยงามมาก สวยสวยสวย นี่ครับ สวยมากนะครับ เห็นบ้านดอยช้างได้ชัดเจนนะครับ ด้านล่างนะครับผม พระอาทิตย์ตกตรงนี้ก็น่าจะสวยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดชมวิว พระอาทิตย์ตกนะครับผม อยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ พระอาทิตย์ก็อยู่ด้านนี้ครับมันจะ ครับก็ขอจบคลิปแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เด็กขึ้นมากันเยอะเลยครับ มุมนี้ก็สวยนะ มุมนี้ก็สวย
我ก็มึงรู้ว่านั่นแหละ ไปไปดองมันน้องอะไร กูเกินนะใครไปดองมันอะไร。